สวัสดีค่ะ กลับมาแล้วนะคะกับ Learning Organization Bookset นะคะ EP ที่ 3 ค่ะนะคะ EP นี้เนี่ยเราจะมาพูดกันในเรื่องมาเล่าแล้วกันนะคะ ในเรื่องของ Shadow of the Neanderthal ค่ะนะเล่มนี้นี่เองนะคะหนังสือเล่มนี้นะคะ แน่นอนพูดถึง Neanderthal ก็ต้องนึกถึงยุคหินมนุษย์ถ้ำนะคะ รอบนี้ก็จะเป็นนิทานที่เล่าถึงมนุษย์ถ้ำ5คนค่ะ ที่พวกเขาเนี่ยอาศัยอยู่แต่ในถ้ำนะคะ ไม่เคยออกไปจากถ้ำเลยค่ะนะคะ วันหนึ่งก็เฝ้ารอแต่ว่าจะมีแมลงหรือว่ามีใบไม้อะไรปลิวเข้ามาในถ้ำเพื่อให้กินเป็นอาหารนะคะ แม้ว่าพวกเขาเนี่ยจะไม่เคยออกไปนอกถ้ำเลยนะคะ แต่พวกเขาทั้ง5คนเนี่ยก็มักจะถกเถียงกันอยู่เสมอค่ะว่านอกถ้ำมันมีอะไรนะคะ มันเป็นยังไงนะนอกถ้ำนี่นะคะ คนหนึ่งก็บอกว่านอกถ้ำเนี่ยนะมันไม่มีอะไรเลย ถ้าเราออกไปปุ๊บเราจะหายวับไปเลยนะคะ หายไปอยู่ๆก็หายไปนะคะ อีกคนนึงก็บอกว่าไม่ใช่หรอก นอกถ้ำมันมีมังกรยักษ์อยู่นะ รอที่จะกินเรานะคะ ออกไปปุ๊บถูกกินปั๊บนะคะ คนที่3ก็บอกอีกว่าไม่ใช่ไม่ใช่ ข้างนอกเนี่ยนะ มันเนี่ยมีเขาเรียกว่ายักษ์ที่มันเสียสติอยู่ ถ้าเราออกไปปุ๊บนะคะ มันจะลุมกระทืบกระทืบกระทืบจับเราฟาดไปฟาดมาฟาดไปฟาดมาค่ะ นั่นก็เป็นสิ่งที่เขามักจะถกเถียงกันถึงเรื่องที่เกิดอยู่ข้างนอกถ้ำทั้งนั้นที่เขาไม่เคยออกไปเลยนะคะ แม่มันคิดถึงเรื่องกะลากะลาอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ แม้ว่าพวกเขาจะคิดต่างกันนะคะ แต่สิ่งที่พวกเขาเห็นพ้องต้องกันเลยก็คือ ต้องไม่ออกจากถ้ำค่ะนะคะ ต้องอยู่ในถ้ำต้องไม่ออกไป แล้วพวกเขาเนี่ยก็ชอบนั่งหันหลังให้ปากถ้ำด้วยนะคะ เพราะว่าไม่เกิดความแบบกลัวจากว่าข้างนอกถ้ำมันมีอะไร เพราะฉะนั้นอย่าหันหน้าไปเลยนั่งหันหลังให้ถ้ำดีกว่า เขาก็เลยไม่มีโอกาสได้เห็นสัตว์นะคะ ที่เดินผ่านไปผ่านมาหน้าถ้ำค่ะ เห็นเพียงแต่เงาที่มันสะท้อนเข้ามาที่ผนังถ้ำนะคะ แล้วก็จินตนาการไปต่างๆ นานาตามความคิดของตัวเองค่ะนะคะ วันหนึ่งก็มีมนุษย์ถ้ำคนหนึ่งค่ะ ชื่อว่าบูกี้ค่ะนะคะ บูกี้เนี่ยก็รู้สึกว่าตัวเองหิวก็บ่นเนาะโอ้หิวจังเลยนั่นนู้นนี้ไม่ค่อยมีอะไรให้กินพร้อมกับเคี้ยวใบไม้ไปด้วย แล้วก็พูดขึ้นมาว่า ข้างนอกถ้ำมันมีอะไรนะ มันอาจจะมีอะไรที่มันแบบมีอาหารมีน้ำมีพื้นที่กว้างใหญ่ก็ได้นะข้างนอกถ้ำนะคะ อีก4คนได้ยินปุ๊บก็รู้สึกตกใจค่ะ แล้วก็บอกบุกี้ว่าข้างนอกถ้ำเนี่ยมันไม่มีอะไรแน่นอน ไม่มีอาหารไม่มีน้ำออกไปเราจะต้องตายหรือเราจะต้องหายไปนะคะ ไม่มีนะคะ อาหารก็ไม่มีแหละ ระหว่างที่พูดว่าอาหารไม่มีนั้นก็ดูดหินไปเพราะมันไม่มีอะไรกินอยู่ในถ้ำนะคะ ถ้าบูกี้อยากจะออกไปก็ออกไปเลยคนเดียวนะคะไม่ต้องมายุ่งกับพวกเขานะคะก็กดดันบูกี้ค่ะบูกี้ผู้ซึ่งถูกกดดันเนี่ยนะคะก็เลยรู้สึกแบบโอ๊ยไม่ได้กดดันมากๆเลยก็เลยวิ่งออกไปที่ปากถ้ำแล้วก็วิ่งออกจากปากถ้ำไปค่ะ ออกมาจากปากถ้ำก็ยังมิวายที่จะร้องไห้คร่ำครวญนะคะเพราะว่าเสียใจที่เพื่อนๆเนี่ยกดดันแล้วก็ไล่เขาออกมาจากถ้ำนะคะแต่เมื่อเขาหยุดร้องไห้แล้วเงยหน้าขึ้นมาแน่นอนค่ะว่าเขาพบเห็นโลกที่มันกว้างใหญ่ไพศาลมีสัตว์เยอะแยะมากมายมีเอาหงอาหารอะไรเต็มไปหมดเลยค่ะ เขาก็สำรวจเดินไปเรื่อยๆนะคะแล้วก็ไปเจอชายชราคนหนึ่งค่ะ ชายชราคนนี้เนี่ยเขาบอกว่าตัวเองเนี่ยเป็นนักพยากรณ์นะคะแล้วก็เป็นผู้ที่มีปัญญาเขาเรียกตัวเองว่าอย่างนั้นนะคะ แล้วก็เอ่ยทักทายบูกี้ค่ะว่ายินดีต้อนรับสู่โลกภายนอก นะเนี่ยฉันนะนั่งเฝ้ารอมานานแล้วว่าจะมีใครออกจากถ้ำมาสู่โลกภายนอกนี้บ้าง นะคะ เพราะว่าโลกภายนอกเนี่ยมันสวยงามแต่ไม่เคยมีใครออกมาเลยเธอพาใครออกมาด้วยไหมนะคะบูกี้ก็บอกว่าไม่มีฉันนี่แหละที่อยากรู้อยากเห็นแล้วก็ออกมาแต่เพียงคนเดียวเท่านั้นนะคะไม่มีใครออกมาจากถ้ำเลย นะคะ ชายชราเนี่ยก็เล่าให้เขาฟังว่าจริงๆนะพวกเราเนี่ยมนุษย์ถ้ำเนี่ยปกติแต่ดั้งเดิมเนี่ยเราก็ไม่ได้อยู่ในถ้ำนะเราอยู่ข้างนอกเนี่ยแหละนะคะเป็นสังคมใหญ่อยู่กันเยอะแยะมากมายเลยนะคะแต่ว่ามันมีปัญหาอย่างหนึ่งก็คือพวกเราเนี่ย มีจำนวนเพิ่มมากขึ้นทุกวันทุกวันนะคะเขาก็มีการคุยกันในหมู่บ้านนะคะว่า เราจะทำยังไงดี ก็เลยมีการตกลงกันว่างานเราไปสร้างหอคอยมะให้มันสูงๆแต่เพื่อสำรวจไปดูว่ารอบๆเนี่ยมันมีพื้นที่อะไรบ้างนะคะ ก็ไปสร้างหอคอยกันค่ะ สิ่งที่มันตามมาคืออะไรรู้ไหมคะ มันเหมือนมนุษย์ในถ้ำเมื่อกี้เลยค่ะก็คือเมื่อสร้างหอคอยเสร็จเรียบร้อยเสร็จปุ๊บ ฝั่งหนึ่งก็มาบอกว่าฉันคิดว่าเราจะต้องสร้างเครื่องมือนะที่มันจะต้องเอาไปล่าสัตว์เพื่อกลับมาเก็บไว้เป็นอาหารต้องสร้างเครื่องมือล่าสัตว์นะคะ อีกฝั่งหนึ่งก็บอกว่าเราจะสร้างเครื่องมือล่าสัตว์ทำไมเราควรจะสร้างที่เก็บผักผลไม้พืชผักธัญพืชธัญญาหารอะไรนี่นะคะเราควรที่จะสร้างที่เก็บพวกนี้สินะคะ ถ้าเรามัวแต่มานั่งทำอุปกรณ์ไปล่าสัตว์อยู่โอ๊ยเมื่อไหร่มันจะเสร็จเราจะหิวตายนะนะคะไอ้พวกคนทำเครื่องมือล่าสัตว์ก็บอกว่าโอ้ยถ้าเรามัวแต่มานั่งสานตะกร้าทำยุ้งฉางเก็บ พืชผักอาหารมันก็ไม่ทันการเหมือนกันเราก็น่าจะหิวตายนะคะเมื่อทะเลาะกันไปทะเลาะกันมาก็ต่างคนต่างตัดสินใจแยกกันไป แล้วก็ทำในสิ่งที่ตัวเองอยากจะทำนะคะทำเสร็จไม่พอค่ะมันก็ยังทะเลาะกันอยู่ก็เลยเกิดการรบราฆ่าฟันกันขึ้นแล้วก็ต่างคนเนี่ยต่างก็เลยแยกย้ายกระจัดกระจายไปแอบอยู่ในถ้ำเพื่อเอาชีวิตรอดแล้วก็ไม่กล้าออกมาอีกเลยเพราะมันทะเลาะกัน นะคะ บูกี้เนี่ยสงสัยมากเลยว่าอ๋อก็อยู่นี่ดูสภาพแวดล้อมดีเลยทำไมตีกันทำไมล่ะทำไมไม่ทำทั้งสองอย่างก็ทำทั้งหอกทำที่เก็บผักผลไม้ไปด้วยสิทำไมถึงต้องมาทะเลาะกัน ชายชราคนนี้นะคะก็เลยพาบูกี้เนี่ยไปตามหอคอยค่ะที่เขาสร้างเอาไว้เดิมนะคะ ไปหอคอยที่หนึ่งให้บูกี้ขึ้นไปดู เมื่อบูกี้ขึ้นไปดูเสร็จปุ๊บก็มองไปเห็นว่าอ๋อ โอ้โห มีสัตว์อย่างต่างมากมายเลยที่เราจะเก็บมาเป็นอาหารทำมาล่ามาเป็นอาหารได้นะคะ เมื่อดูเสร็จนะคะชายชราก็บอกให้ลงมาแล้วก็ไปขึ้นอีกหอคอยหนึ่งค่ะ นะคะขึ้นไปบนหอคอยนี้นะคะสิ่งที่พบเห็นคืออะไรรู้ไหมคะ แน่นอนค่ะก็เห็นแต่พืชผักเขียวชอุ่มไปหมดเลยนะคะโอ้ยเนี่ยต้องเก็บมาเป็นอาหารได้มากมายเลย นั่นแหละค่ะบูกี้ถึงได้เข้าใจว่าอ๋อ เพราะมันต่างคนต่างมุมมองต่างคนต่างมองเห็นในจุดที่ตัวเองเห็นนะคะก็เลยทำให้เราต่างคนต่างทะเลาะกันนะคะแล้วก็พยายามจะบอกว่าให้ทำในสิ่งที่ตัวเองอยากจะทำนะคะ แต่บูกี้ก็ไม่คิดแค่นี้ค่ะเขายังคิดต่อไปว่าเราน่าจะต้องกลับไปตามเพื่อนในถ้ำนะเพื่อให้เขาเนี่ยได้มีโอกาสได้เห็นมุมมองอื่นๆบ้างไม่ได้เห็นแต่เพราะมุมมองในถ้ำเป็นคนดีจริงๆนะคะ เรื่องนี้ถ้าให้พวกเราคิดเราคิดว่ามันเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรดีคะนะถ้าในเรื่องของ Learning Organization นะคะ หนังสือเล่มนี้เขาบอกว่ามันเป็นเรื่องของ mental model ค่ะหรือว่ารูปแบบการคิดนะคะซึ่งรูปแบบความคิดของแต่ละคนเนี่ยมันก็คือความเชื่อคือสมมุติฐานที่เราแต่ละคนยึดติด นะคะดังนั้นเนี่ยถ้าเราแต่ละคนยึดติดเนี่ยมันก็จะส่งผลนะคะไปถึงการกระทำของเราความคิดของเราสิ่งที่เราจะเห็นเราก็จะเห็นในสิ่งที่เราคิดเนี่ยแหละค่ะไม่ได้มองเห็นในมุมมองอื่นๆนะคะซึ่งมันก็จะส่งผลกระทบเหมือนมนุษย์ถ้ำเมื่อกี้นี้นะคะ ดังนั้นเนี่ยการที่เราจะทำให้ mental model ของเราหรือว่ารูปแบบความคิดของเราเนี่ยมันเปิดกว้างนะคะก็ต้องเป็นคนที่ต้องเรียนรู้อย่างต่อเนื่องค่ะต้องหมั่นเรียนรู้นะคะสิ่งต่างๆที่มันอยู่ภายนอกนะคะและการเรียนรู้เชิงลึกที่ดีเนี่ยนะคะเขาบอกว่ามันจะทำงานได้ดีก็ต่อเมื่อเราทำงานไปพร้อมๆกับการไต่ตรองและก็ทดลองปฏิบัติค่ะมันจะทำให้เราเนี่ยได้มองเห็นรูปแบบความคิดอันนั้นที่มันชัดเจนมากขึ้น และสิ่งสำคัญที่สุดเลยค่ะ เราต้องไปเรียนรู้กับคนอื่น ต้องมีสมมติฐานของตัวเองที่บอกว่าทุกคนมีความคิดที่แตกต่างกัน และความคิดที่แตกต่างนั้น มันจะช่วยเสริมการเรียนรู้ของเราค่ะ นี่ก็คือบทสรุปของหนังสือเล่มนี้นะคะ ซึ่งเป็น EP ที่ 3 แล้ว The Shadow of the Neanderthal นะคะ เขาเรียกว่าเงาแห่งยุคหินภาษาไทยนะคะ นี่ก็เป็นเล่มที่ 3 ที่ทำให้เราได้เข้าใจเรื่องของ Learning Organization ว่าเราต้องมีรูปแบบความคิดที่มันเปิดรับ เปิดกว้าง เรียนรู้จากผู้อื่นนะคะ ก็จะทำให้เรามีมุมมองต่างๆ ที่จะช่วยให้เราเนี่ยมีการคิดวิเคราะห์ได้อย่างรอบด้านเพิ่มมากขึ้นด้วยนะคะ มีมุมมองที่รอบด้านเพิ่มมากขึ้นด้วย เอาละค่ะ วันนี้ขอจบ EP ที่ 3 ไว้เพียงเท่านี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเร็วๆนี้จะรีบมาต่อ EP ที่ 4 ให้กันค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย